อาจจะไม่เห็นคอมเมนต์ยายแดดเนาะยายแดดก็เลยสงสัยว่า ทำไมเขาถึงไม่อ่านคอมเมนต์ยายแดดทำไมถึงกระโดดไปอ่านของคนอื่น ซึ่ง run ต่อจากมาจากยายแดดอะแต่เขาไม่อ่านของยายแดดไงแต่เขาจะอ่านอีกเพื่อนอีกคนหนึ่งที่ run ต่อกันมาเนาะแล้วที่นี่ ยายแดดก็ไปคอมเมนต์สองรอบแล้วก็เขาออกเพราะว่าอาการที่ยายแดดอะแต่เขาไม่อ่านของยายแดดไงแต่เขาจะอ่านอีกเพื่อนอีกคนหนึ่งที่ run ต่อกันมาเนาะแล้วที่นี่ ยายแดดก็ไปคอมเมนต์สองรอบแล้วก็เขาออกเพราะว่าอาการที่ประสบการณ์ที่ยายแดดได้พบเองนี่แหละยายแดดไม่ใช่คนเก่งไม่ใช่คนที่จะรอบรู้อะไรมากมายเนาะเพียงแต่ว่าเรื่องเนี่ย เป็นประสบการณ์แต่ที่นี่ ก็เลย ลงไปดูอ้าวใช่จริงๆอ่ะ พอที่นี่ก็กลับมาทำเหมือนเดิมก็คือเขาจะปิดเมอร์ต่างๆได้ตัวเราเองค่ะ อย่างเช่นเมื่อวานนี้ยายแดดก็ได้ประสบกับตัวเองเนาะคือการ ไปคอมเมนต์ซึ่งยายแดดก็ลืมว่าพี่นี่เคยผิดกฎก็เลยลงอีก ก็คือว่า เขาไม่อ่านคอมเมนต์เราก็ต้องสังเกตว่าเป็นเพราะอะไรเนาะเนาะนี่แหละเป็นวิธีหนึ่งที่เราจะ รู้ ต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งยายแดดคิดว่าอย่างนี้นะสังเกตว่าต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งแหละประสบการณ์ที่ยายแดดได้พบเองนี่แหละยายแดดไม่ใช่คนเก่งไม่ใช่คนที่จะรอบรู้อะไรมากมายเนาะเพียงแต่ว่าเรื่องเนี่ย เป็นประสบการณ์ไม่มีอะไร มากมาย สำหรับครีเอเตอร์มือใหม่อย่างยายแดดเนาะแต่ว่าก็อยากจะให้เพื่อนๆบางคนที่ไม่รู้ได้รู้เนาะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ ว่า มันควรจะเป็นไปอย่างนั้นไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลย ลองเข้าไปดูหลังบ้านตัวเองค่ะเข้าไปตรงที่กล่องข้อความสนับสนุน ยายแดดก็เข้าไปเนาะ ซึ่งยายแดดก็ลืมว่าพี่นี่เคยผิดกฎก็เลยลงอีกว่า มันควรจะเป็นไปอย่างนั้นไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะหวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆครีเอเตอร์มือใหม่บ้างเนาะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนเด้อค่ะฝากกดไลค์กด ผิดบางครั้งก็ไม่ผิดเนาะยายแดดก็ยังไม่เข้าใจตรงนี้เหมือนกันแล้วทีนี้ก็มีอยู่คลิปนึงที่เด็ก ปีนต้นละมุดน่ะเมื่อหลายเดือนก่อนก็เป็นเพลงนี้แหละปรากฏว่า มีจริงๆค่ะมีการแจ้งเตือนว่าคุณได้ละเมิด มีการละเมิดเนาะเนาะมีการละเมิด กฎ ในเรื่องเสียงคอมเมนต์ของเพื่อนที่รันต่อมาของยายแดดเห็นอยู่นะแล้วก็ก่อนนะของยายแดดก็เห็นอยู่แต่ของยายแดดไม่มีเลยค่ะไม่มีคอมเมนต์อะไรเลยซึ่งยายแดดก็เลยสงสัยเพื่อน การเขาไปให้กำลังใจเพื่อนในการอะไรสดเนาะแต่บังเอิญว่าเพื่อนคนนั้นอ่ะก็ไม่มีการได้อ่านคอมเมนต์ของยายแดดเลยแล้วก็ไม่มีว่าอ้าว ทำไมพี่เขาถึงไม่คอมเมนต์ไม่ตอบคอมเมนต์เราสักทีเขาถึงไม่อ่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะยายแดดก็เลยสงสัยเนาะ ก็เลยคิดว่าไม่ใช่แล้วว่าอ้าว ทำไมพี่เขาถึงไม่คอมเมนต์ไม่ตอบคอมเมนต์เราสักทีเขาถึงไม่อ่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะยายแดดก็เลยสงสัยเนาะ ก็เลยคิดว่าไม่ใช่แล้ว เพื่อน การเขาไปให้กำลังใจเพื่อนในการอะไรสดเนาะแต่บังเอิญว่าเพื่อนคนนั้นอ่ะก็ไม่มีการได้อ่านคอมเมนต์ของยายแดดเลยแล้วก็ไม่มีคอมเมนต์ของเพื่อนที่รันต่อมาของยายแดดอ่ะเห็นอยู่นะแล้วก็ก่อนนะของยายแดดก็เห็นอยู่แต่ของยายแดดไม่มีเลยค่ะไม่มีคอมเมนต์อะไรเลยซึ่งยายแดดก็เลยสงสัยค่าการมองเห็นของเรา ไม่เห็นอะไรเลยเนาะแม้กระทั่งคอมเมนต์ค่ะนี่คือเป็นวิธีการหนึ่ง อีกอย่างนึงที่เราจะสังเกตในปฏิกิริยาของเราเองนี่แหละเราไม่เห็นคอมเมนต์ในไลฟ์สดเนาะเราก็จะสามารถออกแล้วก็เข้าไปใหม่ได้เราถึงจะเห็นคอมซึ่งยายแดดก็ลืมว่าพี่นี่เคยผิดกฎก็เลยลงอีกยายแดดอะแต่เขาไม่อ่านของยายแดดไงแต่เขาจะอ่านอีกเพื่อนอีกคนนึงที่รันต่อกันมาเนาะแล้วที่นี่ ยายแดดก็ไปคอมเมนต์2รอบแล้วก็เขาออกเพราะว่าอาการที่เรา ก็เลย ลองเข้าไปดูหลังบ้านตัวเองค่ะ เข้าไปตรงที่กล่องข้อความสนับสนุน ยายแดดก็เข้าไปเนาะ จะหวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆครีเอเตอร์มือใหม่บ้างเนาะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนเด้อค่ะฝากกดไลค์กด ไม่มีอะไร มากมาย สำหรับครีเอเตอร์มือใหม่อย่างยายแดดเนาะแต่ว่าก็อยากจะให้เพื่อนๆบางคนที่ไม่รู้ได้รู้เนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ยายแดดก็มี เรื่องราว ที่จะมาแบ่งปันเพื่อนๆเนาะคือจากประสบการณ์ที่ยายแดดได้พบเองนี่แหละยายแดดไม่ใช่คนเก่งไม่ใช่คนที่จะรอบรู้อะไรมากมายเนาะเพียงแต่ว่าเรื่องเนี้ย เป็นประสบการณ์ไม่มีอะไร มากมาย สำหรับครีเอเตอร์มือใหม่อย่างยายแดดเนาะแต่ว่าก็อยากจะให้เพื่อนๆบางคนที่ไม่รู้ได้รู้เนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ ก็เลย ลองเข้าไปดูหลังบ้านตัวเองค่ะเข้าไปตรงที่กล่องข้อความสนับสนุน ยายแดดก็เข้าไปเนาะ สังเกตมีวิธีการสังเกตการ ผิดกฎ การผิดบางครั้งก็ไม่ผิดเนาะยายแดดก็ยังไม่เข้าใจตรงนี้เหมือนกันแล้วทีนี้ก็มีอยู่คลิปหนึ่งที่เด็ก ปีนต้นละมุดน่ะเมื่อหลายเดือนก่อนก็เป็นเพลงนี้แหละซึ่งยายแดดก็ลืมว่าเพลงนี้เคยผิดกฎก็เลยลงอีก ไม่มีอะไร มากมาย สำหรับครีเอเตอร์มือใหม่อย่างยายแดดเนาะแต่ว่าก็อยากจะให้เพื่อนๆบางคนที่ไม่รู้ได้รู้เนาะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็อ้าว ทำไมพี่เขาถึงไม่คอมเมนต์ไม่ตอบคอมเมนต์เราสักทีเขาถึงไม่อ่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะยายแดดก็เลยสงสัยเนาะ ก็เลยคิดว่าไม่ใช่แล้วเขาอาจจะไม่เห็นคอมเมนต์ยายแดดเนาะยายแดดก็เลยสงสัยว่า ทำไมเขาถึงไม่อ่านคอมเมนต์ยายแดดทำไมถึงกระโดดไปอ่านของคนอื่นซึ่งรันต่อจากมาจากไม่มีอะไร มากมาย สำหรับครีเอเตอร์มือใหม่อย่างยายเดชเนาะแต่ว่าก็อยากจะให้เพื่อนๆบางคนที่ไม่รู้ได้รู้เนาะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เลยแต่ที่นี่ ก็เลย ลงไปดูอ้าวใช่จริงๆอ่ะ พอทีนี้ก็กลับมาทำเหมือนเดิมก็คือเขาจะปิด ก็คือว่า เขาไม่อ่านคอมเมนต์เราเราก็ต้องสังเกตว่าเป็นเพราะอะไรเนาะเนาะนี่แหละเป็นวิธีหนึ่งที่เราจะ รู้ถูกใจก็กดคอมเมนต์ให้ยายเดชด้วยเด้อค่ะขอบคุณสำหรับการรับชมจนจบคลิปนะคะ รู้ว่าเราผิดหรือว่าเราไม่ผิดเนาะค่ะเนาะ ก็ยกตัวอย่างให้เพื่อนๆได้ฟังกันสำหรับประสบการณ์ของยายเดชวันนี้ค่ะก็อาจจะ เมื่อต่างๆได้ตัวเราเองค่ะ อย่างเช่นเมื่อวานนี้ยายเดชก็ได้ประสบกับตัวเองเนาะคือการ ไปคอมเมนต์เมื่อต่างๆได้ตัวเราเองค่ะ อย่างเช่นเมื่อวานนี้ยายเดชก็ได้ประสบกับตัวเองเนาะคือการ ไปคอมเมนต์ว่าอ้าว ทำไมพี่เขาถึงไม่คอมเมนต์ไม่ตอบคอมเมนต์เราสักทีเขาถึงไม่อ่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะยายเดชก็เลยสงสัยเนาะ ก็เลยคิดว่าไม่ใช่แล้วว่าอ้าว ทำไมพี่เขาถึงไม่คอมเมนต์ไม่ตอบคอมเมนต์เราสักทีเขาถึงไม่อ่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะยายเดชก็เลยสงสัยเนาะ ก็เลยคิดว่าไม่ใช่แล้ว รู้แล้วก็ไม่ว่ากันเนาะค่ะเนาะคนที่เขารู้แล้วก็คือคนที่เขาเก่งแล้วค่ะแต่สำหรับครีเอเตอร์มือใหม่อย่างเราบางคนก็อาจจะยังไม่รู้เนาะค่ะเนาะสำหรับเรื่องการ ผิดบางครั้งก็ไม่ผิดเนาะยายเดชก็ยังไม่เข้าใจตรงนี้เหมือนกันแล้วทีนี้ก็มีอยู่คลิปหนึ่งที่เด็ก ปีนต้นละมุดน่ะเมื่อหลายเดือนก่อนก็เป็นเพลงนี้แหละรู้แล้วก็ไม่ว่ากันเนาะค่ะเนาะคนที่เขารู้แล้วก็คือคนที่เขาเก่งแล้วค่ะแต่สำหรับครีเอเตอร์มือใหม่อย่างเราบางคนก็อาจจะยังไม่รู้เนาะค่ะเนาะสำหรับเรื่องการ ต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งยายเดชคิดว่าอย่างนี้นะสังเกตว่าต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งแหละปรากฏว่า มีจริงๆค่ะมีการแจ้งเตือนว่าคุณได้ละเมิด มีการละเมิดเนาะค่ะเนาะมีการละเมิด กฎ ในเรื่องเสียงคอมเมนต์ของเพื่อนที่รันต่อมาของยายเดชเห็นอยู่นะแล้วก็ก่อนนะของยายเดชก็เห็นอยู่แต่ของยายเดชไม่มีเลยค่ะไม่มีคอมเมนต์อะไรเลยซึ่งยายเดชก็เลยสงสัยเมื่อต่างๆได้ตัวเราเองค่ะ อย่างเช่นเมื่อวานนี้ยายเดชก็ได้ประสบกับตัวเองเนาะคือการ ไปคอมเมนต์ ต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งยายเดชคิดว่าอย่างนี้นะสังเกตว่าต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งแหละเลยแต่ที่นี่ ก็เลย ลงไปดูอ้าวใช่จริงๆอ่ะ พอทีนี้ก็กลับมาทำเหมือนเดิมก็คือเขาจะปิด ไม่มีอะไร มากมาย สำหรับครีเอเตอร์มือใหม่อย่างยายเดชเนาะแต่ว่าก็อยากจะให้เพื่อนๆบางคนที่ไม่รู้ได้รู้เนาะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ รู้แล้วก็ไม่ว่ากันเนาะค่ะเนาะคนที่เขารู้แล้วก็คือคนที่เขาเก่งแล้วค่ะแต่สำหรับครีเอเตอร์มือใหม่อย่างเราบางคนก็อาจจะยังไม่รู้เนาะค่ะเนาะสำหรับเรื่องการ ว่า มันควรจะเป็นไปอย่างนั้นไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะหวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆครีเอเตอร์มือใหม่บ้างเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนเด้อค่ะฝากกดไลค์กดเมื่อต่างๆได้ตัวเราเองค่ะ อย่างเช่นเมื่อวานนี้ยายแดดก็ได้ประสบกับตัวเองเนาะคือการ ไปคอมเมนต์ว่าอ้าว ทำไมพี่เขาถึงไม่คอมเมนต์ไม่ตอบคอมเมนต์เราสักทีเขาถึงไม่อ่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะยายแดดก็เลยสงสัยเนาะ ก็เลยคิดว่าไม่ใช่แล้วปรากฏว่า มีจริงๆค่ะมีการแจ้งเตือนว่าคุณได้ละเมิด มีการละเมิดเนาะเนาะมีการละเมิด กฎ ในเรื่องเสียงก็คลิป ป่าแตงโมเมื่อวานนี้แหละเนาะ คลิปป่าแตงโมไว้กินนะคะแล้วทีนี้ก็เป็นคลิปรีวนะคะแต่วิดีโอยาวไม่เกี่ยววิดีโอยาวเดียวไม่ได้ใส่เพลงอะไรเลยแดดแต่เขาไม่อ่านของยายแดดไงแต่เขาจะอีกเพื่อนอีกคนหนึ่งที่รันต่อกันมาเนาะแล้วทีนี้ ยายแดดก็ไปคอมเมนต์2รอบแล้วก็เขาออก